วันนี้ขอสปอยหนังเรื่องก็โอโบเก โอเค เปิดมาฉากแรกก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งคล้ายๆหมีพี่ตูนวิ่งหนีพี่ตูน โดยในเด็กเขาจะไปหาเทพซุดนะครับ เราถึงที่จะไปหาเทพซุดนะครับ เหนือเป็นราชาของกรีกครับ แล้วเอาซออะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเจภาษาอังกฤษครับ แต่ผ่าสตอในสตาให้เอาตัวพระเอกต้องผ่าสิงโตให้ได้เลย ตัวนี้พระเอกสู้สิงโตนะครับ แล้วพระเอกก็ชนะสิงโตได้ครับ ตอนนี้ขอเอาฉากสู้การตัดออกแล้วกันครับ อย่าชอบผมบิงนะ ต่อไปตัวที่พระเอกสู้คือไหลหัวเองนะครับ ถ้าคุณรู้ก็ไหลหัวคืออะไรครับ ไหลหัวคือมีหลายเชื้อชาติครับ มีเขมร คนไทย มีฝรั่ง คนขาวมาหมดเลยครับ พระเอกอึ้งเลยครับ สุดท้ายพระเอกชนะได้ครับ เดี๋ยวผมบอกสถานการณ์ให้นะกันครับ ตัวพระเอกโดนกระทืบหนักมากเลยครับ ถ้าคุณอยากดูก็ไปหาดูเอาเอง พระเอกได้สู้ไปก็คือ ยักษ์หัวขาวเองนะครับ
I guess it got lost
สุดท้ายก็พระเอกก็ชนะได้ พระเอกก็ตัวต่อไปคือวิโนทอร์นั่นเอง ผมจะบอกอะไรให้ครับ วิโนทอร์โคตรใหญ่มากๆเลยอะ วิโนทอร์ชนพระเอก พระเอกต้องล้มเลยครับ ในที่สุดที่เรารู้คือพระเอกผ่านข้อสอบได้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พระเอกไปหาเทพซุดเรียบร้อยแล้ว
I give a second chance to
ตอนนี้พระเอกต้องดูสวรรค์เรียบร้อยแล้ว เทพซุดฝันดีดี แล้วก็เทพองค์อื่นต้องดีๆแทนด้วยนะ ตอนนี้พระเอกไปหาเทพซุดได้แล้ว แล้วเทวดามาฟ้าก็เห็นดีใจด้วย แล้วก็เทพอื่นต้องฉลองกันนะครับ ดูดิ เอาไวมาดูเลยนะ แล้วเทพองค์อื่นต้องฉลองเลยนะครับ ดีใจครับ แล้วก็หนังก็อโบเกก็จบลงเรียบร้อยแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ ยังไม่จบ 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 ภาพตามเทพซุดของผมหายไปหมดเลยครับ ภาพตามเทพซุดของผมก็คือเกมออกก็วอค่าสองเองครับ ภาพตามเทพซุดของผมหายไปหมด ดูหน้าเทพซุดการ์ตูนเรื่องนี้ดิ น่าเกลียดมากเลย อย่างหนึ่งก็คือขอคิดดูขอเลิกทำสปอยเกย์แล้วนะ